สวัสดีค่ะ เออทำไมเราก็ไม่เหยียบเออทำไมเราไม่เหยียบ เข้ามาใกล้ๆน้อง ติ๊งซอ หนูนะเออหนูก็เออ โอ้ยสมองสมองไปแล้ว บุคคลนี้แหละคะเป็นอ่า เรียกอะไรนะ ผู้สัญญา เป็นคนที่จริงจัง มุ่งมั่น ในการกระทำความสำเร็จสำเร็จอะไรเหรอเธอ พุ่ง ตัดสินใจจะทำอะไรล่ะ เอ้า ฮึ ฮะ โอ้ย อืม อยากจะมาทำงานในความสัมพันธ์ ใครอ่ะ คุณเป็นใคร Who are you? จะเอาความรักจะเอาเงินมาให้ มาขอแต่งงาน เฮ้ย คนเดียวกันปะเนี่ย อ้าว เออ ไม่รู้ไม่รู้ใครนะคนใหม่คนเก่ายังไม่รู้นะ แต่บุคคลนี้นะ เขาจะเดินทางมาหาคุณหนึ่ง อ่าเป็นไปได้ว่าขอคืนดี อันนี้คือถ้าเป็นคนเก่าๆนะ แต่ถ้าสอง ถ้ามีใครเล็งคุณอยู่นะก็คือ เขาจะมา ขอ คุณ แต่งงาน และ คือมา อ่ามายื่นโอกาสดีๆให้อาจจะเป็นเงิน ความรัก หรือไม่ก็ เขาอยากมีลูกกับคุณก็เป็นได้แต่คุณต้องการอะไรคะ อยากแต่งงาน เขาอยากแต่งงานกับคุณ เป็นผู้ชายที่แปลว่าบ้างาน แต่ไม่รู้ใครนะ อ่ะขออีกใบหนึ่งเราอยากรู้ไงว่า คนใหม่ หรือไอ้ไอ้ลาลานี่ ขอคืนดี เป็นไปได้ทั้งสองอย่าง อาจจะเป็นคนใหม่หรือคนเก่าเป็นไปได้ทั้งสองทั้งสองทั้งสองทาง ขอคืนดีถ้าคนเก่านะขอคืนดีถ้าคนใหม่ก็คือ เขาขอคุณแต่งงานอยากให้เป็นแม่ของลูก ค่ะ นั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละ สวัสดีค่ะ